คุณช่างเป็นแรงบันดาลใจจริงนะ พอคิดดูแล้วสิ่งบันเทิงยุคใหม่ก็เริ่มมาจากวิทยุ เออ นี่ผมชมคุณจนเบื่อเลยเหรอเนี่ย
นิดนึง
นั้นผมขอเข้าเรื่อง เราก็รู้จักกันมา2-3 ปีแล้ว คนรู้จักเราและรักเรา และมีจอมปีศาจใหม่ๆเกิดขึ้นมา และคุณก็อาจจะบอกกับผมว่า นายก็ใหม่เหมือนกันนี่ โอเค ผมรู้ เพราะนั้นจะมีข้อนั้นผมคิดไปไกลกว่านั้นนะ นั้นคุณลองฟังผมสักนิด
ฉันฟังอยู่เพื่อนยาก บาร์เทนเดอร์ วิสกี้แก้ว ขอบใจ
คือผมคิดว่าอลาสเตอร์ พลังของคุณที่มีอิทธิพลใหญ่สูง กับอิทธิพลของผม เราสามารถครองนรกด้วยกันได้ วิทยุและวิถีทัศน์ไง ฉะนั้นคุณช่วยจะมาเป็นหุ้นส่วนของผมไหม
โอ้ นี่นายเอาจริงเหรอวะ โอ้โห ไม่ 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 โอ้ย จะให้แกนำทำในตัวน่าสมเพชมา แต่ฉันไม่คิดว่านายจะทำตัวน่าสมเพชได้เช่นนี้มาก่อนเลย
ไงนะ
โอ้โห โอ้ นี่นายจะเอ็ดช่วยอย่างนั้นเหรอ โอ้ย นั้นใส่นายระเบิดสมเพชมามากพอแล้ว ถ้าฉันนายอ่ะน่าสมเพชนะ ฉันผิดหวังในตัวนายจริงเลยนะวะ
ผมก็แค่คิดว่าผมกับคุณเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ที่เราไม่มีเรื่องนะวิเซนต์ ฉันคิดว่านายเข้าใจแล้วสักอีก นายมันน่าสมเพช
แก